ระบบนิเวศมันจะต้องมีคนที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ด้วยขนาดกลางด้วยขนาดเล็กด้วยเพราะนี่ระบบนิเวศไม่สมดุลมันก็เลยเกิดเหตุว่า SME เนี่ยไม่สามารถสร้าง GDP ได้เต็มศักยภาพ แต่ SME จ้างงาน 70% ของทั้งระบบนะ
โอ้เยอะมากเลยนะ
ยิ่งคนไทย 70%นั่นคือจนตลอดกาลสิเพราะคน
ถูก
70%นั้นน่ะอยู่กับ SME และ SME ไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควร แปลว่าคน 70% น่ะก็จะจมอยู่อย่างนั้น แล้วก็สุดท้ายก็จะกลับไปสู่เรื่องของ income trap ก็คือเป็นกับดักทางรายได้ เมืองไทยเนี่ยสิ่งที่ไม่เห็นเหมือนเมืองนอก
อืม
หรือน้อยมากๆเนี่ย
อืม
อย่างเกษตรกรอย่างเงี้ยนี่เกษตรกรเนี่ยเขาสามารถให้วงเงินตาม
อืม
season ได้ เป็นวงเงินที่ปรับเปลี่ยน dynamic เพื่อลดความเสี่ยงของธนาคารลง
อืม
แต่ยังสามารถให้ผู้ประกอบการเนี่ยทำธุรกิจต่อได้ ผมมองว่าถ้าวันนี้เราพยายามสร้างระบบตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าภาครัฐต้องผลักดันอะไรหลายส่วน เช่นระบบทาง SME Bank เองเราก็ไม่ค่อยเห็นนะ
อืม อืมใช่
ไม่ได้ยินมานานแล้ว SME Bank จริงๆก็รับเงินฝากไม่ได้นะข้อด้อยของเขาคือพอรับเงินฝากไม่ได้เขาก็ขยายธุรกิจยาก
อืม
ผมเข้าใจว่าตอนจัดตั้งมานโยบายจัดตั้งคงต่างจากธนาคารพาณิชย์ ในหลาย ๆ ประเทศเองเขาก็พยายามจะ boost เรื่องนี้มีการเราก็มีนะบสยไง
อืม อืมใช่ใช่บริษัท
มาค้ำประกันแต่ก็ดันทำแบบ
ครับ
5 ปีอีก
โอเคใช่
วงเงินหมด 5 ปีชำระคืนทันที ไม่ชำระคืนผมฟ้องพี่
ใช่
ผมไปเคลมบสยดีกว่า
ใช่ อืม
คุณสร้าง SME มากำลังโตโตโตเลย สุดท้ายก็ฆ่าทิ้งซะ
เบรกอืม
ผมว่ามันไม่มี ecosystem มาช่วย support ตรงนี้
อืม อืม